เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 20 พฤศจิกายน ที่ห้องประชุมบัวหลวงฮอลล์ มูลนิธิคุณพ่อเรย์ ศูนย์คณะพระมหาไถ่พัทยา นายรัตนชัย สุทธิเดชานัย ประธานโครงการกองทุนข้าว SOS Rice 2020 พร้อมด้วยนายอเนก พัฒนางาม รองนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือ บาทหลวงสุขุม ธนสิงห์ ประธานมูลนิธิคุณพ่อเรย์ ร่วมแถลงข่าวโครงการกองทุนข้าว SOS Rice 2020 โดยมีตัวแทนจากภาคเอกชนเข้าร่วม อาทิ ศูนย์การค้าเซ็นทรัล ซีพี ออลล์ เทสโก้ โลตัส บิ๊กซี และสถานประกอบการต่างๆ ในพื้นที่เมืองพัทยา เนื่องจากในปัจจุบัน คุณพ่อเรย์ได้ให้การดูแลเด็กด้อยโอกาส และนักเรียนจำนวน 850 คน ในแต่ละปีมูลนิธิต้องใช้ข้าวสาร 70,000 กิโลกรัม เพื่อดูแลเด็กๆ ให้เติบโต มีการศึกษา มีงานทำ และเป็นพลเมืองที่มีค่าของประเทศชาติในอนาคต และเป็นเวลากว่า 20 ปีแล้ว นับตั้งแต่ปี พ.ศ. 2539 ที่กองทุนข้าว หรือ SOS Rice ได้ดำเนินการมา และได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีเสมอมาจากทุกหน่วยงาน ซึ่งในปีนี้โครงการกองทุนข้าว SOS Rice 2020 จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 5-7 ธันวาคม 2563 โดยตั้งจุดรับบริจาคตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำในเมืองพัทยา อาทิ ศูนย์การค้าเซ็นทรัล บิ๊กซี แมคโคร ท็อป วิลล่ามาร์เก็ต เซเว่นอีเลฟเว่น รวมไปถึงตลาดนัดสำคัญต่างๆ หากท่านไปจับจ่ายซื้อของในสถานที่ต่างๆ ก็สามารถร่วมบริจาคตามกล่องที่ตั้งไว้ได้ นอกจากนี้แล้วท่านยังสามารถสนับสนุนโครงการ SOS Rice 2020 หรือกองทุนข้าว ได้ที่สำนักงานต้อนรับ และรับบริจาคของมูลนิธิคุณพ่อเร ถนนสุขุมวิทได้เช่นกัน นอกจากข้าวสารแล้ว ทางมูลนิธิยังมีความต้องการสิ่งจำเป็นสำหรับการประกอบอาหาร โดยเฉพาะน้ำมันพืช น้ำตาล น้ำปลา และอาหารแห้งอื่นๆ เป็นต้น โดยสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานมูลนิธิคุณพ่อเร หมายเลขโทรศัพท์ 091-717-9089 หรือ 096-692-4151 สนับสนุนข่าวโดย Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวก รวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้